โอเคมาบ่นกับกูวันนี้กูรีบเลยแล้วกัน กูจะมาบ่นสามเรื่องนะ ตามสไตล์บ่นกับกูเหมือนเดิม เรื่องแรก เรื่องตารางการลงคลิป แน่นอนว่าเอ่อช่วงนี้ช่องผมจากที่ถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยก็เริ่มจะมีคอนเทนต์แปลเพลงมาเยอะกับคอนเทนต์บ่นเนาะอ่ะ คือมันก็เยอะแหละ ผมว่าผมจะเอาเป็น ผมจะเปลี่ยนระบบคอนเทนต์เป็นว่ามีซับเพลง มีบ่น มีเรื่องป้ายยา แล้วก็มีเอ่อการแต่งเรื่องนะครับ แล้วก็เล่นเกม แต่เล่นเกมเนี่ยน่าจะนานๆมาทีนะครับ แต่คือช่วงนี้ตารางการทำคลิปเนี่ยจะแน่นมาก มีสี่คลิปที่มันหนุนหลังกูอยู่ตอนนี้ เดี๋ยว gonna give you article request มานะครับ อันแรกทำไม่เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อมีอีกวิชา ไอ้ทุยผิดผิดแล้วไอ้เหี้ยเกรดออกจนกูเอ๋อแล้ว มาอ่าอีกอัน What a Wonderful World นะฮะ ของ Louis Armstrong นี่เดี๋ยวผมจะรีบแปลให้เสร็จเลยเพราะว่าแปลง่ายดี แล้วก็อ่า Fly Me to the Moon Fly Me to the Moon นี้แปลง่ายแปลไม่ถึงแปลง่ายคือมันแปลแบบแปลได้รวดเดียวจบเลยเว้ย แต่คือมันแปลให้สวยมันก็ค่อนข้างยากครับผมขี้เกียจหาคำ แล้วเพลงสุดท้ายน่าจะแปลง่ายที่สุดคือ เออ Oh Carol I am by the fool นั่นแหละ แป๊บนะ น่ะห้างแปลง่ายเลย ประมาณนั้นแล้วผมก็จะทำคลิปเล่าเรื่อง ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมก็จะเห็นคลิปชื่อ Deadly Pan นะฮะ ซึ่งกูเล่าเรื่องดึงแน่นอน คลิปนั้นกูลบทิ้งนะครับ ต้องรีบไปดูล่ะ เพราะว่าจะลบหลังจากที่ทำซับสี่คลิปเสร็จแล้วก็เตรียมตัวทำคลิปใหม่นะครับ คือผมจะทำเป็น Daily Plan หนึ่ง Daily Plan สอง Daily Plan สาม เปลี่ยนเรื่องราวให้หมดเลยนะครับ แล้วก็แบบวางแผนใหม่อะไรหมด แล้วก็ยัง อ่ะ แน่นอน มีหนึ่ง สอง สาม มีไตรภาค มีภาค What If มีภาคสี่ แล้วก็มี อา ห้าสิบ เรื่องน่ารู้ ซึ่งแน่นอน กูทำครับไอสัตว์ ที่เหตุผลที่ว่ากูทำคลิปเพราะอะไร แต่งนิยายมันนานเกินไอ้เหี้ย กากว่าจะเรียบเรียงมันยากนะเว้ย กูทำเป็นคลิป พูดเลยดีกว่า นะ ง่ายดี เล่าเรื่องเหมือนเล่าเรื่องก่อนนอน ประมาณนั้น ก็มีคลิปป้ายยา Fly Me to the Moon อันนี้เดี๋ยวผมทำ แต่ผมไม่บอกว่าผมจะทำในรูปแบบไหนเลย แต่คิดไว้ในหัวหมดแล้ว ตัดต่อนานแน่นอน คอนเฟิร์ม ดังนั้นต้องทำอย่างอื่นให้จบ เชี่ยไม่ตัดอีกแล้ว คือกูจะทำอย่างอื่นให้จบก่อนนะครับ ถึงจะมาทำให้ป้ายยานี้ เพราะแน่นอนไม่ตัดต่อนานแน่นอนเว้ย แล้วเรื่องที่สอง เกรดเกรดตกแก้ว ยังดีที่เคมีได้เกรดสี่แต่เกรดอย่างอื่นก็ตกนะนั้นเดี๋ยวปีหน้า ปีหน้านี่ผมอาจจะ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย คลิปที่เป็นก็น่าจะเป็นคลิปพวกนี้แหละนะครับ เป็นคลิปบ่นกับกูอย่างนี้ อ่า ขอให้รู้ไว้เลย แล้วก็เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับโควิด เรื่องโควิดเนี่ยมันแบบ อ่า จริงมันเอาไปทำเป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งได้เลย มันทักอะไรนักหนา โอ้ มาแล้ว คือมันเอาไปทำเป็นอีกคลิปหนึ่งได้เลย คลิป คลิป คลิปหนึ่งได้เลย อ่าฮะ นั่นแหละ แต่คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือโรงเรียนผมว่ามันมีอาจารย์ติดโควิด ดังนั้นได้เรียนออนไลน์แน่นอน ซึ่งกูก็แบบ อาย กูก็ไม่พร้อม ไม่พร้อมมากๆ ไม่พร้อมสุดๆนะครับ ก็มาบ่นแค่นี้แหละ บ่นเร็วๆรีบกระชับนะครับ เพราะเมื่อกี้ไม่ตัดแล้วจะตัดอีกตอนไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นไปละครับ บาย